ไปดูสถานการณ์กัน เรียกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในภาคใต้กันบ้างนะคะ ซึ่งรองเลขาธิการสนทช.ก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ เพื่อประชุมศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายชายันเมืองสง รองเลขาธิการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ประชุมศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ และติดตามสถานการณ์น้ำประจำวัน โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้ห่วงที่ผ่านมานะคะ มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี โดยมีการประเมินว่าตลอดสัปดาห์นี้ พื้นที่จังหวัดยะลา นราธิวาส และปัตตานี ฝนจะเบาบางลง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอีกครั้งในห่วงวันที่ 30 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้สำหรับพื้นที่อุทกภัยจังหวัดนราธิวาสที่ตำบลตันหยงมัดจุดวัดสถานี X73 น้ำลดลงแล้ว แต่ยังล้นตลิ่งค่ะ ส่วนที่จังหวัดปัตตานี จุดวัดสถานี X275 ขณะนี้ปริมาณน้ำลดลง แต่ยังคงล้นตลิ่งเช่นกัน ก็ขอให้ประชาชนนะคะ เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากยังคงมีฝนตกลงมาในพื้นที่ ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะ ปริมาณน้ำในเขื่อนบางลางอยู่ที่ 909.07 ล้านลูกบาศก์เมตร รองรับน้ำได้อีก 545.29 ล้านลูกบาศก์เมตร และมีแผนระบายน้ำเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นวันละ 6 ล้านลูกบาศก์เมตร เริ่มวันที่ 28 พฤศจิกายน แต่เนื่องจากพื้นที่ท้ายน้ำบริเวณจังหวัดปัตตานี มีน้ำท่วมขังรอการระบาย ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ขอให้ชะลอการระบายน้ำคงไว้ที่ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และลดหลั่นไปตามสถานการณ์ค่ะ
จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังจุดสูบน้ำโรงพยาบาลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ ติดตามการป้องกันอุทกภัยในพื้นที่โดยบริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่รับน้ำจากน้ำตกทรายขาว ที่ผ่านมาเมื่อเกิดฝนตกต่อเนื่องจะเกิดน้ำท่วมไหลทะลักท่วมผิวจราจรทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความลำบากด้านชลประทานปภ.ท้องที่ท้องถิ่นได้บูรณาการแก้ไขปัญหาด้วยการติดตั้งจุดสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจนถึงขณะนี้นะครับแม้จะมีฝนตกติดต่อกันหลายวันก็ไม่มีปัญหาน้ำท่วมผิวจราจรรวมทั้งได้ดำเนินการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อการระบายน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รองเลขาธิการทรัพยากรน้ำแห่งชาติย้ำว่าขณะนี้นะครับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้ติดตามสถานการณ์ฝนวิเคราะห์ประเมินเพื่อชี้เป้าว่าฝนจะตกหนักพื้นที่ไหนบ้างอย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่รับผิดชอบมีขนาดกว้างอาจดูแลไม่ทั่วถึงจึงอยากขอความร่วมมือจากประชาชนหากมีข้อมูลหรือพื้นที่ใดต้องการให้ทางส่วนราชการเนี่ยเข้าไปดูแลหรือชี้แจงเพิ่มเติมสามารถแจ้งเข้ามาที่ชลประทานหรือหน่วยงานในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การพิจารณาแนวทางการแก้ไขต่อไปครับ
พรุ่งนี้จนถึงประมาณวันที่2ที่3นะครับส่วนของภาคใต้3จังหวัดก็ยังต้องระวัง2-3วันนี้แล้วก็ ลมก็จะตีขึ้นไปข้างบนนิดนึงอาจจะนครหรือทางสุราษฎร์จะเยอะขึ้นแต่ในห่วงตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่ประมาณ20กว่าๆของเดือนธันวาก็จะภาคใต้3จังหวัดภาคใต้เนี่ยจะเบาลงก็จะมาอีกครั้งในห่วงของปลายเดือนธันวาจนถึงช่วงปีใหม่ช่วงประมาณ 8-90 มกรานะครับตรงนี้เราเองก็จะได้วางแผนที่ต้องบูรณาการทุกหน่วยงาน ที่ศูนย์เองก็ได้มีทางเครือข่ายพี่น้องประชาชนที่คอยให้ข้อมูลทั้งสองด้านนะครับตรงนี้ก็จะเกิดประโยชน์ที่จะทำให้รับทราบ ที่จะต้องไปการประชาสัมพันธ์เพื่อประชาชนได้รับรู้และหน่วยงาน ทางศูนย์ส่วนราชการเองก็จะได้ไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือลงไปในพื้นที่ได้แล้วก็ได้ขอความร่วมมือทุกหน่วยงานและก็เครือข่ายพี่น้องประชาชนในส่วนที่เราเห็นว่าจุดไหนมันเป็นจุดสิ่งกีดขวางทางน้ำก็ให้แจ้งมาที่ฝ่ายเลขาเพื่อจะได้ไปดูว่าจะปรับปรุงหรือแก้ไขอย่างไรในอนาคต